สวัสดีครับ ผมชาญชัย แสวงศักดิ์ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมกฎหมายมหาชนเพื่อพัฒนานิติรัฐมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต โดยความร่วมมือและการสนับสนุนจากสำนักงานศาลปกครอง ขอนำเสนอรายการข้อควรรู้ทางกฎหมายปกครองและกระบวนการยุติธรรมทางปกครอง ในหัวข้อเรื่องคดีปกครองเกี่ยวคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการในสัญญาทางปกครอง โดยจะนำเสนอหลักกฎหมายที่สำคัญ บทบัญญัติกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับจะยกตัวอย่างคดีที่สำคัญสำคัญสามคดี คือคดีโทเว คดีคลองด่าน และคดีโฮปเวล โดยจะแบ่งการนำเสนอออกเป็นตอนๆ รวมทั้งหมด สิบ ตอน สำหรับตอนที่หนึ่ง ผมขอนำเสนอหลักกฎหมายที่สำคัญ และบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้องดังนี้ รัฐธรรมนูญมาตราสามวรรคสองบัญญัติไว้ว่า รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ กฎหมายและหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชน จากบทบัญญัติดังกล่าวจะเห็นได้ว่ามีการจัดลำดับชั้นของกฎหมายเอาไว้ว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ส่วนคำว่ากฎหมายนั้นก็เป็นในความหมายของเป็นระดับพระราชบัญญัติซึ่งเป็นกฎหมายลำดับที่สอง รองลงมาเป็นหลักนิติธรรมเป็นลำดับที่สาม อย่างไรก็ตามรัฐธรรมนูญมิได้ให้คำนิยามคำว่าหลักนิติหลักนิติธรรมเอาไว้นะ ผมก็ย่อจาก ตำราแล้วก็ทฤษฎีต่างๆนะฮะย่อความได้ว่า หลักนิติธรรมเนี่ย ความหมายคือกฎหมายเป็นใหญ่ แล้วก็ต้องเคารพคำพิพากษาของศาลนะฮะ เมื่อรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เช่นนี้เนี่ยก็จะเป็นบทนำให้เห็นว่าเนื้อหาที่ผมจะนำเสนอต่อไปเนี่ย เวลามีคดีพิพาทขึ้นสู่ศาลแล้ว ศาลตัดสินให้ข้างหนึ่งข้างใดแพ้ชนะ ผู้แพ้เนี่ยโดยหลักนิติธรรมเนี่ย ต้องยอมเคารพปฏิบัติตามคำพิพากษานะครับแต่จะชี้ให้เห็นว่า มีการเคารพปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดีพิพาทเกี่ยวคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ ขอนำเสนอสาระสำคัญโดยย่อของพรบอนุญาโตตุลาการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะพรบนี้เรายกร่างขึ้นตามกฎหมายแม่แบบนะฮะเนื่องจากว่าเป็นธรรมเนียมของอาณารยประเทศที่เขานิยมนะฮะว่าเวลามีการทำสัญญากันเนี่ย คู่สัญญาจะตกลงกันว่าจะมีข้อสัญญาว่าด้วยอนุญาโตตุลาการ นะฮะเมื่อมีข้อพิพาทกันแทนที่จะฟ้องคดีต่อศาลก็นำเสนออนุญาโตตุลาการซึ่งเป็นเอกชน ที่คู่สัญญาไปเลือกกันมาเอง เมื่ออนุญาโตตุลาการชี้ขาดให้ข้างหนึ่งข้างใดชนะแล้วเนี่ย โดยตรรกะเนี่ยนะฮะ ฝ่ายที่แพ้ก็พึงปฏิบัติตาม นะฮะ อย่างไรก็ตามพรบอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็บัญญัติเผื่อเอาไว้นะครับว่า ในกรณีที่คู่สัญญาฝ่ายที่แพ้นะฮะโดยคำชี้ขาด นะฮะไม่ยอมปฏิบัติตาม ฝ่ายที่ชนะเนี่ย อนุญาโตตุลาการเป็นเอกชนไม่มีอำนาจจะไปบังคับอะไรได้ ก็เลยต้องให้ฝ่ายที่แพ้เนี่ยไปร้องขอต่อศาล ให้ศาลใช้อำนาจศาลเนี่ย บังคับ ให้ฝ่ายที่แพ้ปฏิบัติตามคำบังคับ แล้วก็ฝ่ายที่แพ้เนี่ยนะครับในทางกลับกัน ก็มีสิทธิ์ที่จะร้องขอต่อศาล ให้เพิกถอนคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ คดีพิพาทเกี่ยวกับคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการนั้นเนี่ยแตกต่างจากคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญานะครับพรบอนุญาโตตุลาการเนี่ย เรียกว่าเราเอามาจาก มาตรฐานสากลมีอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องนะฮะผมขอไม่ลงรายละเอียดที่ประเทศไทยเป็นภาคีผูกพันว่าจะต้องเคารพปฏิบัติตาม สาระสำคัญที่น่าสนใจก็คือว่า เวลาฝ่ายราชการของไทยเนี่ยทำสัญญา ถ้าคู่สัญญาเป็นเอกชนโดยเฉพาะยิ่งเป็นเอกชนต่างประเทศเป็นนักลงทุนต่างประเทศเนี่ย เราถูกผูกพันโดยอนุสัญญานะครับว่าเมื่อมีคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตาม นะฮะถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ย คู่สัญญาฝ่ายที่ชนะ เขาสามารถไปใช้สิทธิ์ตามอนุสัญญานะฮะไม่เอ่ยชื่ออนุสัญญาอะไรกันเพราะว่ามันมันเยอะแล้วมันยืดยาวผมยกตัวอย่างง่ายๆในคดีโทเว คงจะเคยได้ยินได้ฟังนะฮะ ทางทางหน่วยงานของรัฐของไทยเนี่ย ได้ให้สัมปทาน กลุ่มบริษัทเอกชน หนึ่งในนั้นเนี่ยมีบริษัทเยอรมันร่วมด้วยนะฮะต่อมาก็มีปัญหาพิพาทกันซึ่งผมจะนำเสนอ คดีนี้ต่อไปนะฮะเพียงแต่เกริ่นให้เห็นภาพเบื้องต้นว่าพึงระมัดระวังนะฮะบริษัทเยอรมันซึ่งเป็น ร่วมในการเข้ารับสัมปทานเนี่ยนะฮะ อนุญาโตตุลาการก็ชี้ขาดให้เขาเป็นฝ่ายชนะ แต่ฝ่ายราชการของไทยไม่ยอมปฏิบัติตาม ต่อมาบริษัทเยอรมันล้มละลาย เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ของเยอรมัน ก็ใช้สิทธิ์แทน ใช้สิทธิ์ตามอนุสัญญาเอาคำชี้ขาดที่ให้ฝ่ายเอกชนชนะเนี่ย ไปยื่น คำร้องต่อศาลที่นิวยอร์ก ให้ออกคำบังคับ ศาลนิวยอร์กออกคำบังคับ ฝ่ายเยอรมันเนี่ยก็เอาคำบังคับของศาลเนี่ย สามารถเอาไปใช้ บังคับได้ทุกประเทศที่เป็นภาคีอนุสัญญา ก็มีกรณีที่เกิดขึ้นนานหลายปีแล้วนะฮะ มีเครื่องบินที่พระราชทานให้แก่พระเจ้าอยู่หัวซึ่งขณะนั้นทรงเป็นราชทายาทเนี่ยพอไปลงจอดที่สนามบินเยอรมันก็ถูกศาลเยอรมัน ยึด นะฮะโดยสืบพันธุ์มาจากคดีพิพาทเกี่ยวกับอนุญาโตตุลาการ ซึ่งชี้ขาดให้ฝ่ายราชการแพ้แล้วไม่ยอมปฏิบัติ ผมยกตัวอย่างเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พึงระมัดระวังนะครับผมย่อความว่า เอ่อเหตุที่จะมาขอ ให้ศาลเนี่ยเพิกถอนคำชี้ขาดเนี่ย กฎหมายระบุว่าโดยเจาะจงเลยนะฮะว่าเช่นอนุญาโตตุลาการขาดคุณสมบัติหรือว่ามีส่วนได้เสีย นอกจากนั้นเนี่ยมันมีเหตุที่เป็นคำกว้างๆว่า ในกรณีที่ศาลเห็นว่า คำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการเนี่ยขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน คำนี้กว้างมันเป็นนามธรรม ก็ขึ้นอยู่ที่ ผู้พิพากษาตุลาการจะเห็นว่ากรณีใดขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับซึ่งเวลามีการมา ร้องต่อศาลให้บังคับตามคำชี้ขาดหรือเพิกถอนตามคำชี้ขาดเนี่ย มันไม่ได้มีการอ้างกรณีที่กฎหมายเจาะจงไว้ส่วนใหญ่ก็จะอ้างเหตุเนี่ยนะครับ ทีนี้ขอชี้ให้เห็นว่า ถ้าเป็นสัญญา คู่สัญญาข้างหนึ่งเป็นราชการอีกข้างหนึ่งเป็นเอกชนเนี่ย ปัจจุบันนี้มันแบ่งออกเป็นสัญญาทางแพ่ง กับสัญญาทางปกครอง ถ้าเป็นสัญญาทางแพ่งเนี่ยอยู่ในเขตอำนาจของศาลยุติธรรม ถ้าเป็นสัญญาทางปกครองก็อยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครอง ดังนั้นเวลา ทำสัญญาทางปกครองนะครับแล้วก็มีข้อพิพาทถ้ามีข้อสัญญาว่าโดยอนุญาโตตุลาการ อนุญาโตตุลาการชี้ขาดตามข้อพิพาทแล้วเนี่ย ก็จะต้องร้องขอต่อศาลปกครอง ให้บังคับตามคำชี้ขาดหรือในทางกลับกันให้เพิกถอนคำชี้ขาด ผมขออธิบายโดยย่อแล้วกันนะฮะว่า สัญญาทางปกครองเนี่ยมีคำนิยามให้ไว้ ในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ องค์ประกอบของสัญญาทางปกครองเนี่ยมีสองประการ ประการแรกคือคู่สัญญาอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครอง เช่นเป็นกรมเช่นเป็นรัฐวิสาหกิจ องค์ประกอบที่สองของสัญญาทางปกครองเนี่ยนิยามจะระบุไว้ว่าสัญญาทางปกครองจะต้องมีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใดดังนี้นะฮะมีอยู่สี่ลักษณะ หนึ่งเป็นสัญญาสัมปทาน นะฮะผมขยายความว่าหมายความว่าอย่างไร คือสัญญาที่รัฐอนุญาตให้คู่สัญญาเอกชนเป็นผู้จัดทำบริการสาธารณะแทนรัฐ โดยเอกชนเป็นผู้ลงทุนลงแรงเอง เอกชนคู่สัญญาได้รับค่าตอบแทนจากผู้ใช้บริการสาธารณะ เช่นสัญญาสัมปทานสร้างทางพิเศษหรือทางด่วนใช่ไหมฮะ ผู้ชมผู้ฟังก็คงจะได้ใช้บริการจะขึ้นไปใช้บริการทางด่วนได้ท่านต้อง ผ่านด่านเก็บเงินใช่ไหมฮะท่านต้องชำระเป็นเงินสดหรือ Easy Pass ท่านถึงจะขึ้นได้ รายได้ที่มาจากการเก็บค่าผ่านทางเนี่ยมันตกแก่ผู้รับสัมปทาน การทางพิเศษประเทศไทยไม่ได้จ่ายเงินอะไรให้แก่คู่สัญญาผู้รับสัมปทานเลยแม้แต่น้อยนอกจากนี้ก็มีตัวอย่างสัญญาสัมปทานเดินรถไฟฟ้าใต้ดินสัญญาให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาทางปกครองลักษณะที่หนึ่ง สัญญาทางปกครองลักษณะที่สองเนี่ยเป็นสัญญาที่รัฐให้คู่สัญญาเอกชนเป็นผู้จัดทำบริการสาธารณะโดยรับค่าตอบแทนจากคู่สัญญาฝ่ายรัฐ เช่นสัญญาจ้างบุคลากรภาครัฐที่ไม่ใช่ข้าราชการมาทำงาน สัญญาจ้างผู้บริหารของรัฐวิสาหกิจ บุคลากรภาครัฐนี่นะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆเป็นข้าราชการซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมาย จะเข้ารับราชการต้องมีคำสั่งบรรจุแต่งตั้งจะออกต้องมีคำสั่งให้ออก กับบุคลากรประเภทที่ อาจจะเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ อาจจะเป็นพนักงานราชการลูกจ้างชั่วคราวเหล่านี้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งพนักงานของรัฐในมหาวิทยาลัยพวกนี้เป็น ลูกจ้างเซ็นสัญญานะฮะ คดีพิพาทเกี่ยวกับบุคลากรเหล่านี้เนี่ยเขาทำงานให้แก่รัฐ รัฐมีหน้าที่จัดทำบริการสาธารณะ ตลอดจนการให้การศึกษาระดับอุดมศึกษาเป็นบริการสาธารณะ ผู้ให้ผู้ให้จัดทำบริการสาธารณะเนี่ยเราไม่ได้เรียนกับ เอ ไอ เราเรียนกับมนุษย์ มนุษย์ที่เป็นผู้สอนเนี่ยตั้งแต่บรรยายออกข้อสอบนะฮะ แล้วก็ตอบคำถามนักศึกษาเนี่ยคืออาจารย์ แต่เดิมอาจารย์เป็นข้าราชการ วันนี้อาจารย์ส่วนใหญ่เป็นพนักงานของรัฐในมหาวิทยาลัยคือลูกจ้างนี่แหละฮะ สัญญาที่จ้างอาจารย์เนี่ยให้อาจารย์มาเป็นคนจัดทำบริการสาธารณะโดยการสอนเพราะมหาวิทยาลัยเป็นนิติบุคคลไม่มีตัวตนอยู่จริง สัญญาทางปกครองลักษณะที่สามคือสัญญาที่จัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภค กฎหมายใช้คำนี้แต่ไม่มีคำนิยามนะครับ ก็ต้องอาศัย ทฤษฎีหลักกฎหมายแล้วก็แนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด ซึ่งในวินิจฉัยวางหลักเอาไว้ว่าที่เรียกว่าสัญญาที่จัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคเนี่ย ก็ได้แก่สัญญาที่รัฐจ้างคู่สัญญาเอกชนให้ก่อสร้าง ทรัพย์สินที่เป็นถาวรวัตถุเช่นสร้างถนนนะฮะ สร้างอาคารเรียน สร้างอาคารโรงพยาบาล ตัวอย่างที่ผมยกเนี่ย การทำถนนหลวงเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐเป็นบริการสาธารณะ ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยถนนเนี่ยข้าราชการไม่ได้เป็นคนสร้างถูกไหมครับ ผู้สร้างคือคนงานของผู้รับจ้างเอกชน อาคารเรียนไม่มีอาคารเรียนเด็กนักเรียนจะเรียนกลางแจ้งได้ยังไง ไม่มีห้องเก็บเสียงไม่มีห้องแลบนะฮะอาคารโรงพยาบาลภาพยิ่งชัดใหญ่นะ ผู้ป่วยเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดต้องเข้าห้องฉุกเฉินห้องปลอดเชื้อ ไม่มีอาคารโรงพยาบาลเนี่ยจะรักษาพยาบาลกันอย่างไรเครื่องมือทางการแพทย์ก็มีราคาสูง ดังนั้นสัญญาที่จ้างให้ผู้ใหญ่เอกชนสร้างเรื่องเหล่านี้เขาเรียกว่าสัญญาที่จัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคเป็นสัญญาปกครองลักษณะหนึ่ง สัญญาทางปกครองลักษณะที่สี่เป็นสัญญาที่รัฐอนุญาตให้คู่สัญญาเอกชนแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ เช่นสัญญาสัมปทานทำไม้ทำเหมืองแร่ขุดเจาะน้ำมันนะ ในคดีที่พิพาทกันเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองเนี่ยเมื่ออนุญาโตตุลาการชี้ขาดแล้วนะคู่สัญญาฝ่ายที่แพ้ไม่ยอมปฏิบัติคู่สัญญาฝ่ายชนะก็มีสิทธิ์ร้องขอต่อศาลปกครองให้บังคับให้ ในทางกลับกันคู่สัญญาฝ่ายที่แพ้นะฮะก็พยายามที่จะร้องขอต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำชี้ขาดนะครับผมสรุปบทบัญญัติของกฎหมายเบื้องต้นให้ฟังในตอนแรกนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ